สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอวดหมอนอีกแล้วนะจ๊ะ หมอนสีขาว ติดระบายนะคะ สวยไหมคะ นี่สีขาวติดระบายสวยงาม นี่นะคะ ใหญ่มาก 12 นิ้วพอติดระบายเข้าไปแล้วก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ วางคู่กัน เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เหมือนเค้กเลยนะคะ ติดระบายเรียบร้อยระบายหลายชั้นมากเลยนะคะ นี่ หนึ่งชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น ระบาย 5 ชั้นนะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็นระบาย 5 ชั้นนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ